ราวๆ60 ปีก่อนที่กำลังอยู่ในช่วงสงคราม ทอมเด็กหนุ่มที่มาเป็นทหารตามหน้าที่กำลังอยู่ในช่วงระหว่างความเป็นและความตาย เขากำลังวิ่งหนีการไล่ของทหารฝ่ายตรงข้ามจำนวนหลายคน ในขณะที่เขามีเพียงลำพังคนเดียว ทอมได้รับหน้าที่สำคัญ เขาต้องรีบไปส่งข่าวลับสำคัญให้กองทัพรู้ แต่พลาดที่ถูกข้าศึกเจอตัวเลยถูกไล่ล่า ทอมหนีโดยไม่รู้เวลาจนพบกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แสงไฟที่ส่องออกมาจากบ้านแต่ละหลังทำให้เขารู้ว่าแต่ละบ้านยังคงตื่นอยู่ ตอนนี้อาจจะเป็นเวลาอาหารเย็น แต่ทอมก็ไม่กล้าเข้าไปในหมู่บ้าน ด้วยกลัวว่าอาจจะทำให้พวกชาวบ้านเดือดร้อนไปด้วย แต่อีกใจหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกกลัวอะไรบางอย่าง จึงหลบอยู่ในป่าใกล้ๆหมู่บ้าน ในขณะที่เมื่อทหารข้าศึกไล่ตามมาถึงก็เข้าไปไล่ตัวตามหาทอมในหมู่บ้านนั้นทันที แต่ในทันใดนั้นเองเรื่องน่าสะพรึงกลัวก็ได้เกิดขึ้น ทอมไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองกำลังได้เห็น ในทันทีที่พวกทหารเข้าไปในบ้านแต่ละหลังในหมู่บ้าน บ้านพวกนั้นก็เกิดสั่นและเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติขึ้นมา มันไม่ได้สั่นเพราะมีแผ่นดินไหว แต่เป็นตัวบ้านพวกนั้นที่เคลื่อนไหวเอง บ้านแต่ละหลังยกตัวสูงขึ้นที่ส่วนล่างปรากฏส่วนที่เหมือนกับขาขึ้นมาหลายข้าง บ้านพวกนั้นขยับเหมือนกับกำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนของพวกทหารข้าศึกที่อยู่ข้างใน ทอมเคยได้ยินเรื่องของมันจากทหารคนอื่น ชื่อของพวกมันคือ เฮ้าส์เฮด เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่มีรูปร่างเหมือนกับบ้าน แต่มีขาเหมือนกับแมงมุม มีดวงตาเหมือนหน้าต่าง ส่วนประตูก็คือปาก พวกมันจะปลอมตัวเป็นบ้าน หลอกล่อให้คนเข้าไปเป็นเหยื่อ ทอมเองก็เคยได้รับคำเตือนว่าถ้าเจอหมู่บ้านตั้งอยู่กลางป่าเวลากลางคืนให้เลี่ยงไม่เข้าไป ทอมได้แต่ยืนมองภาพสยดสยองที่เกิดขึ้นในใจก็ไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง นึกว่าพวกทหารรุ่นพี่แต่งเรื่องมาหลอกเขา แต่ว่าเสียงร้องโหยหวนด้วยความทรมานก็ได้ดึงเขากลับเข้าสู่ความเป็นจริง เมื่อตั้งสติได้ ทอมจึงรีบหนีไปจากที่แห่งนั้นสุดชีวิตทันที ทอมรีบเดินทางต่อโดยที่ภาพสยองนั้นยังคงติดตาอยู่ มิหนำซ้ำยังหิวมากเสบียงที่มีอยู่ก็แทบไม่เหลือแล้ว แต่โชคดีที่ทอมเจอเข้ากับกระเป๋าทหารฝ่ายเดียวกันตกอยู่เขารีบเข้าค้นและพบว่ายังมีเสบียงอาหารเหลืออยู่ ทอมลนลานหาของที่จำเป็นเขากลัวมากทั้งข้าศึกที่ไล่ตามมาไหนจะมีสัตว์ประหลาดอยู่ในบริเวณนี้อีก แต่ทันใดนั้นสิ่งที่ทอมกลัวก็มาปรากฏตรงหน้า เฮาเฮดตัวหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าทอมมันส่งเสียงร้องน่ากลัวเมื่อได้เห็นทอม ทั้งสองฝ่ายต่างก็อยู่ใกล้กันมากชนิดที่ว่าทอมได้เห็นทุกรายละเอียดของเฮาส์เฮดเขากลัวจนไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย เฮาเฮดค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ทอมเรื่อยๆเขากลัวจนตัวสั่นร้องไห้คิดอะไรไม่ออกแต่ในตอนนั้นเหมือนกับว่าร่างกายของทอมมีปฏิกิริยาเคลื่อนไหวไปเอง มือของเขาหยิบช็อกโกแลตที่เป็นเสบียงอาหารยื่นให้กับเฮาเฮด เจ้าเฮาเฮดหยุดนิ่งด้วยความประหลาดใจและมองมาที่ทอมก่อนจะส่งเสียงคำรามดังขึ้น ทอมในวัย 80 ได้เล่าเรื่องของเฮาเฮดที่เขาเจอให้กับไทเลอร์หลานชายเพียงคนเดียวได้ฟังแล้วหลายครั้ง ไทเลอร์ชอบเรื่องที่ทอมเล่ามาเพราะมันทั้งสนุกและน่าตื่นเต้นถึงเขาจะบอกว่ามันเป็นเรื่องแต่งแต่ก็น่ากลัวดี ทอมก็ได้แต่ยิ้มและบอกย้ำว่ามันไม่ใช่เรื่องแต่ง ทอมที่ตอนนี้กลายเป็นชายชราอดีตทหารผ่านศึกหลังจากกลับจากสงครามในครั้งนั้นก็ได้พบกับคู่ชีวิตได้แต่งงานมีลูกสาวมีครอบครัวที่น่ารักสมบูรณ์ หลังจากที่ลูกสาวมีครอบครัวก็มีไทเลอร์เป็นหลานชายและทุกคนในครอบครัวก็จะมาพักผ่อนที่บ้านพักตากอากาศแห่งนี้ทุกๆปี แต่แล้วในกลางดึกก็ได้เกิดเรื่องขึ้น ทอมได้หายตัวไปทุกคนพยายามตามหาทุกซอกทุกมุมของบ้านพักตากอากาศแต่ก็ไม่เจอ จนเริ่มโวยวายโทษกันไปโทษกันมาเพราะในช่วงหลังที่ทอมแก่ลงมากและความจำก็เริ่มไม่ดีจนทุกคนคิดว่าเป็นอัลไซเมอร์และต้องคอยจัดเวรดูแล แต่ในขณะที่คนอื่นในครอบครัวกำลังโทษกันไปมาอยู่นั้นไทเลอร์ก็รู้สึกสังหรณ์อะไรบางอย่างขึ้นมาเขามองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนเห็นอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในป่า ไทเลอร์จึงได้รีบคว้าไฟฉายและวิ่งเข้าไปในป่าตรงจุดที่เขาเห็นการเคลื่อนไหวในทันที แต่เมื่อวิ่งเข้าไปในป่าไทเลอร์ก็รู้สึกว่ารอบข้างตัวเองนั้นดูแปลกๆไป เขาหยุดวิ่งและมองไปรอบๆตัวก็มองอะไรไม่เห็น จนเขาสังเกตว่าต้นไม้ที่อยู่รอบๆนั้นมีลักษณะแปลกๆทั้งรูปร่างและระยะห่าง และตอนนั้นเองที่ไทเลอร์ก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงระฆังดังอยู่ที่เหนือหัวของเขา เมื่อไทเลอร์เงยหน้าขึ้นมองจึงได้รู้ว่าต้นไม้ที่อยู่รอบๆเขาคือขาของแมงมุม
ที่กำลังยืนค้ำอยู่เหนือตัวเขา
ใช่แล้วมันก็คือ House Head ที่ทอมตาของเขาเป็นคนเล่าให้ฟัง เมื่อเห็นตัวมันจริงๆตรงหน้าเขาทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัว พวก House Head ก็ไม่ได้มีเพียงตัวเดียวแต่มีจำนวนมาก ในท่ามกลางพวกมันไทเลอร์ก็เห็นทอมกำลังยืนอยู่กับ House Head ตัวหนึ่งที่ท่าทางดูเก่าแก่ทรุดโทรม ทั้งคู่มีท่าทางเหมือนจะเป็นเพื่อนเก่าที่ได้กลับมาเจอกันต่างก็มองอีกฝ่ายด้วยท่าทางที่อ่อนโยน ทอมได้ทักทายและยื่นช็อกโกแลตให้กับ House Head ชราเหมือนเมื่อในอดีตในตอนนั้น House Head ไม่ได้ฆ่าทอมและยังช่วยให้เขาปลอดภัยอีกด้วย นับจากนั้นเป็นต้นมาทั้งคู่ก็กลับมาเจอกันในป่าแห่งนี้ทุกๆ5 ปี และ House Head ชรานั้นก็ค่อยๆล้มตัวนอนลงกับพื้นช้าๆ แสงไฟที่ลอดจากหน้าต่างที่เป็นดวงตาค่อยๆหรี่ลงและดับลงในที่สุด House Head ชราได้หมดอายุขัยลงมันได้มีชีวิตมานานหลายร้อยปีแล้ว และในวาระสุดท้ายมันก็ได้มาลาเพื่อนมนุษย์เพียงหนึ่งเดียวของมัน และทอมก็ได้ตะโกนเรียกให้ไทเลอร์มาช่วยอะไรบางอย่าง ทอมเหมือนจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจึงได้เตรียมอุปกรณ์ไว้หมดแล้ว ไฟกองใหญ่ถูกจุดขึ้นโดยมีร่างของ House Head เป็นเชื้อเพลิง ทอมกับไทเลอร์ยืนทำพิธีเผาส่งวิญญาณอยู่ท่ามกลาง House Head ตัวอื่นๆ เสียงร้องผสมกับเสียงระฆังดังระงมไปทั่วป่าเพื่อไว้อาลัยให้กับผู้ที่จากไป หลังจากนั้นทอมกับไทเลอร์ก็ได้ยืนมองส่งเฮาส์เฮดตัวอื่นๆที่เดินจากไป ไทเลอร์ยังคงตะลึงและรู้สึกเหมือนกับตัวเองอยู่ในความฝันแม้ว่าจะเห็นความจริงอยู่ที่ตรงหน้า ตอนนี้เขารู้แน่ชัดแล้วว่าเรื่องที่ตาของเขาเล่าให้ฟังเป็นความจริงไม่ใช่เรื่องแต่ง House head สัตว์ประหลาดโบราณที่มีขาเหมือนกับแมงมุมยักษ์และร่างกายที่เหมือนกับบ้านเอาไว้หลอกล่อเหยื่อเข้าไปเป็นอาหารอย่างน่าสะพรึงกลัว แต่ใครจะรู้ว่าสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวนี้ก็เคยผูกมิตรเป็นเพื่อนกับมนุษย์คนหนึ่งยาวนานมาหลายสิบปีจนสิ้นอายุขัย บางทีการที่มนุษย์จะอยู่ร่วมกับสัตว์ประหลาดอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ก็เป็นได้